สวัสดีครับ ครูหนอนนะจะมาเชิญชวนให้มาเรียนหลักสูตรนักแปลบันเทิงคดีรุ่น 9 เปิดมาแล้ว 8 รุ่น ปีนี้ปีหนึ่งเนี่ยเปิดแค่รุ่นเดียว นะ ทีนี้มันจะมีเกณฑ์การพิจารณา สมควรมาเรียนหรือไม่ ผมจะมีตัวอย่างประโยคให้ 2 ประโยคนะฮะถ้าใครแปล 2 ประโยคนี้ได้โทษที 2 ย่อหน้า แต่ว่าย่อหน้าสั้นๆ ถ้าแปลได้โดยสละสลวยเนี่ยก็แปลว่าตัวเองเนี่ยเก่งพอแล้วไม่จำเป็นต้องเรียนก็ได้ แต่ถ้าแปลแล้วยังรู้สึกติดๆขัดๆเนี่ยถ้ามีเงินมีเวลาเนี่ยมาเรียนนะฮะคือคนที่จะเป็นนักแปลได้เนี่ยจะต้องเรียนหลักสูตรนี้ นักแปลเนี่ย ลูกศิษย์ผมเนี่ยนะที่เรียนหลักสูตรนี้เนี่ยเป็นนักแปลก็คือว่าเดิมเป็นพวกมือใหม่ คือพอเรียนหลักสูตรนี้จบเนี่ยได้งานทำไปแล้วเนี่ยเกิน 20 คน แต่ผมไม่รู้ว่ามันกี่คนกันแน่ เพราะพอเกิน 20 คนเนี่ยผมก็ขี้เกียจนับ ผมเป็นคนไทย คนไทยไม่เป็นคนที่ขี้เกียจที่สุดในโลกนะ เดี๋ยวลองแปลดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านจากภาษาอังกฤษก่อน แล้วเฉลยเนี่ยจะไปไว้ตอนท้ายคลิป นะครับ A certain gloom fell over the group as they divided up the tasks and accepted that they would now be working around the clock. Full stop. Joe would see about bringing in extra personnel. อ่ะ อีกย่อหน้านะครับ Henry stared back at him without answering, devoid of any expression. Full stop. Even when Joe asked the question a second time, there was no answer. Full stop. He finally brought up the evening when Henry ambushed him in his flat. นะลองแปลดู คือถ้าแปล สองประโยคนี้ได้อย่างสละสลวยเนี่ย ก็ไม่ต้องเรียนก็ได้นะฮะ แต่ถ้า แปลไม่ได้เนี่ยก็สมควรมาเรียน ทีนี้ มาเรียนเนี่ยมันจะได้อะไร มันจะได้ทางลัดอย่างรวดเร็ว คือถ้าไปเสียเวลางมเองเนี่ยมันใช้เวลานานมาก คือไอ้กว่าที่ผมจะมาถึงขั้นเนี้ยได้เนี่ยผมใช้เวลาอยู่10 กว่าปีนะกว่าผมจะเข้าใจมาถึงขั้นนี้แปลแบบนี้ได้เนี่ยเพราะมันเสียเวลาลองผิดลองถูกอยู่นาน แต่ถ้ามาเรียนเนี่ยคือมันมีอย่าง นักแปลคนที่ผมประทับใจที่สุดเนี่ยที่ผมจำแม่นที่สุดก็มาเรียนบันเทิงคดีรุ่น 6 น้องบินมาจากอังกฤษ ก็ต้องสัมภาษณ์กันหน่อยว่าทำไมถึงลงทุนขนาดนี้ น้องตอนนั้นเนี่ยมาเรียนตอนอายุ 48 นะฮะ น้องบอกว่าใฝ่ฝันอยากเป็นนักแปลตั้งแต่สาวๆแล้ว แต่ตอนนั้นนะทำไม่ได้เพราะว่ามีครอบครัวที่ต้องดูแล คือมีลูกสองคนแล้วก็สามี นะตอนนี้ลูกๆโตกันหมดแล้ว คนเล็กเนี่ยตอนที่น้องพูดเนี่ยก็คือแค่เทียบกับเมืองไทยก็เท่ากับอยู่ม.3 ลูกดูแลตัวเองได้แล้วก็เลยมีเวลาว่างมาก ก็มาเรียน พอเรียนเสร็จเนี่ยก็แปลงานส่งไปให้สำนักพิมพ์ เอ่ยชื่อเขาได้เพราะมันเป็นเรื่องดีสำนักพิมพ์ Library House พิจารณา เรื่องที่น้องเลือกแปลเนี่ย Pride and Prejudice เล่นของสูงเลยนะน้อง ปรากฏว่าสำนวนน้องเนี่ยดีมากนะก็คือว่าเวลามาเรียนกับผมแล้วเนี่ยแล้วไป เสนองานอย่างเงี้ย มาให้ผมช่วยดูให้ได้นะแต่ตอนนั้นเนี่ยน้องไม่ได้ให้ผมดูหรอกส่งไปเลย ส่งไปปุ๊บเนี่ยสำนักพิมพ์ก็เห็นสำนวนการแปลดี วิธีการแปลดี แต่เขาไม่ชอบเรื่องนี้เรื่องพ่อแง่แม่งอนเขาเลยให้มาอีกสองเรื่องเป็นสาย dark คือเรื่อง Ethan Frome กับDaisy Miller น้องก็ได้ทำเนี่ยไอ้สองเล่มเนี่ยปัจจุบันก็ตีพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเป็นคนที่ภูมิใจมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันพิสูจน์แล้วนอกจากน้องคนนี้อย่างที่บอกมีเกิน 20 คนที่มาเรียนเดี๋ยวผมจะลองอ่านบางประโยคให้ฟังนะ ว่าถ้าไม่เรียนเนี่ย มันแปลยากแต่พอมาเรียนปุ๊บเนี่ยมันสบาย นะ อย่างเช่น the lady in question ceasing to advance hover vaguely about the spot at which she had checked her steps อย่างเงี้ยประโยคยาวๆอย่างเงี้ยแล้วมันอะไรก็ไม่รู้ แต่พอมาเรียนเนี่ย จะสอนให้ดูอ่านไปที่ความรู้สึกนึกคิดของตัวละครนะมันมีไอ้ศัพท์ที่ยากเนี่ยก็คือ the lady in question ก็คือผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึงนะไอ้ ceasing to advance เนี่ยมันก็คือมันไม่ไปข้างหน้าใช่ไหมมันก็คือหยุดเดินนั่นแหละ ซึ่งในตรงนี้ check her step เนี่ยกับ ceasing to advance เนี่ยมันแปลอย่างเดียวกัน แต่โครงสร้างประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยมันต้องเขียนแบบนี้ มันไม่ได้เยินเยอะหรอก แต่ถ้าแปลเป็นไทยเนี่ย แปลซ้ำกันสองครั้งเนี่ยจะถือว่าเยินเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลเป็นไทยแล้วมันจะแปลอย่างนี้ ผู้หญิงที่ถูกกล่าวถึงหยุดเดิน แต่กล่าวอยู่บริเวณนั้น สั้นกว่าภาษาอังกฤษเนี่ย เกือบเกือบครึ่ง ทีนี้ไอสิ่งที่ เป็นทีเด็ดเลยเนี่ยนะ ก็คือไอการเรียนด้วยวิธีเข้าใจความรู้สึกนึกคิดโดยดูบริบท นะ อันนี้เนี่ยมันมาจากการแปล คัมภีร์ห้าบ่วงของมูซาชิเป็นภาษาอังกฤษ นะแล้วมาทำเป็นการ์ตูนช่องๆเนี่ยไอช่องแรกเนี่ยอยู่ในเครื่องหมายคำพูด to move the shade ประโยคต่อมา When you cannot know the enemy's position, indicate that you are about to attack strongly to discover his resources.
ประโยคปิดท้าย This may require a bluff or feint, but the enemy will show his intentions. อันเนี้ยไอ้ to move the shade อะ เปิดดิกก็ไม่เจอหรอก ไปถามกูกูก็ไม่รู้จักนะ มันเป็นส่วนที่แปลยากสุด เวลาที่เราเจออะไรยากๆแบบเนี้ย เราอย่าไปแปลไอ้ส่วนที่ยากที่สุดก่อน นะ แปลเนี่ยมันไม่ใช่ว่าบนลงล่างซ้ายไปขวา ประโยคสุดท้ายเนี่ยมันแปลง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นเราแปลประโยคสุดท้ายก่อน ก็คือแปลแล้วนะ มันแปลว่าอาจใช้การตบตาหรือแสร้งโจมตี แต่ศัตรูจะเผยเจตนาแน่ แล้วเราค่อยมาแปลไอ้ประโยคที่สอง นะประโยคที่สองเนี่ยมันยากไอ้ตรงคำว่า position position ตรงเนี้ยไม่ใช่ตำแหน่งนะ position ตรงเนี้ยแปลว่าท่าที แต่อีกอันหนึ่งที่ยากก็คือ resources resources ตรงเนี้ยมันไม่ได้แปลว่าทรัพยากรความหมายที่หนึ่งแบบนั้น His resources เนี่ยก็คือเขาพูดถึงศัตรูอยู่เนี่ย resources ของศัตรูก็คือความสามารถนะงั้นประโยคนี้เนี่ยจะแปลได้ว่าเมื่อเจ้าอ่านท่าทีศัตรูไม่ออก แสดงว่าเจ้าจะต้องโจมตีหนัก เพื่อจะได้รู้ความสามารถของเขา ทีนี้เราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาเรียงกัน to move the shade เมื่อเจ้าอ่านท่าทีศัตรูไม่ออก แสดงว่าเจ้าจะต้องโจมตีหนัก เพื่อจะได้รู้ความสามารถของเขา อาจใช้การตบตาหรือแสร้งโจมตี แต่ศัตรูจะเผยเจตนาแน่ ทีนี้ไอ้ to move the shade เนี่ยก็คือไอ้ shade ตรงนี้เนี่ยก็คือว่าศัตรูเนี่ยเขาจุดจุดจุดท่าทีของเขา เพื่อให้เราดูไม่ออกนะไอ้สิ่งที่มันมาเนี่ยมันไม่ถึงขั้นปกปิดนะแต่ มันทำให้เราดูไม่ออกทันทีเนี่ยอันเนี้ยภาษาไทยเนี่ยก็คือสิ่งอำพราง นะไอการ move เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าย้าย มันคือแปลว่าทำให้หมดไป ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็คือแปลว่าขจัดสิ่งอำพราง ใครสนใจนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียด แล้วก็ สมัครมาเรียนกัน ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้สมัครบ้างแล้ว เรารับได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ไม่เกิน 12 คน นะฮะมาก่อนได้ก่อน สวัสดีครับ